ค่ะพูดถึงในฐานะผู้จัดค่ะพูดถึงละครเรื่องนี้หน่อยมาตาลดาชื่อเรื่องคนงงตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยเป็นยังไง
คนงงตั้งแต่ชื่อเรื่องพวกเราทุกคนก็งงไม่มีใครตอบถูกเลย ก็คือมาตาลดาเป็นชื่อของน้องเต้ยค่ะในละคร
แปลว่า
ซึ่งแปลว่า
แปลว่า
อ๋อครับผู้เป็นที่รักของมารดา
เย้
เออค่ะก็คือเหมือนจะเป็นความหมายแทนว่าเออความเป็นแม่ของพี่ชายในเรื่องมันไม่ได้จำกัดเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็จะเป็นชื่อของนางเอก ส่วนละครเรื่องเนี้ยมันก็เป็นละครที่เราตั้งใจทำมาเพื่อที่จะฮีลใจคนดูเนาะว่าเผื่อตอนนี้ถ้าใครกำลังติดกับความทุกข์ในใจหาทางออกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยจริงๆละครเรื่องนี้มันจะว่าด้วยเรื่องของครอบครัวที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยทุกคนก็จะมีปัญหาของตัวเองทุกทุกทุกตัวละครก็จะมีเรื่องราวของเขาแล้วเราก็จะมาค่อยๆแก้ปัญหาไปด้วยกันค่ะ
มันเป็นเรื่องราวประมาณไหนเพราะดูจากที่ฟังเหมือนมีหลายๆปมหลายๆเรื่องราวอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ มันเป็นเรื่องราวของคนที่เอ่อมีปัญหาในชีวิต แต่ว่าสุดท้ายแล้วเลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตโดยผ่านทางผู้ช่วยคนนี้ก็คือมาตาลดาค่ะเป็นละครที่ดูเอ่อดูแล้วมีความสุขอบอุ่นยิ้มยิ้มค่ะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันถามว่ามันมีความฟาดในดราม่าไหมก็มีอยู่เหมือนกันค่ะ
การหยิบเจมหยิบเอาเจมกับเต้ยมาคู่กันเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ <laughs> จริงๆก็งงเหมือนกันว่าเขาอยู่ในในช่องเดียวกันมาเขาไม่เคยได้ไม่เคยได้จับคู่และไม่เคยได้เล่นละครด้วยกันเลยเคยเล่นแต่หนังมาก็รู้สึกว่าเออมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะแล้วก็
เล่นละครไปเล่นแต่หนัง
โดยบทละครบทตัวละครของปุริมกับมาตาลดาเขาก็เป็นสองคนที่น่าจะทำหน้าที่ที่ถ่ายทอดออกมาได้ได้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
อ่ะเต้ยเต้ยพูดถึงตัวละครมาตาหน่อยค่ะเป็นยังไง
ค่ะมาตาก็จะเป็นเอ่อเด็กผู้หญิงที่
ไม่เด็ก
อ้าวไม่เด็กใช่ค่ะไม่เด็กเออใช่เพราะถ้าเด็กก็คือต้องเด็ก
ใช่ใช่เราเป็นผู้หญิง
ค่ะ เป็นผู้หญิงวัยเกือบกลางคน
ว่าไม่ถึงขนาดนั้นลูก
อ๋อเป็นผู้หญิงวัยเกือบสามสิบค่ะใช่อ้าวเหรอ
ไม่มีตรงกลางเลยเอาจริง
โอเคค่ะมาตาลดาเป็นมาตาลดาค่ะ
เออ
ครับ
ที่เขาโตมาในครอบครัวที่ ผิดแปลกไปจาก ทางปกติของคนอื่นค่ะใช่ค่ะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เป็น
มาตรฐานสังคม
แอล จี บี ที คิว เติบโตมาในครอบครัวที่โดนเลี้ยงมาจาก drag queen ทั้งหลายแหล่นะคะเป็นนานาของเต้ยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็คุณพ่อเป็นพี่ชายชาตโยโดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
โพสต์ลับ
เอ่อในความที่ดูไม่ปกตินั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่ดูแลเลี้ยงดูเรามาอย่างดีจริงๆค่ะให้ความรักแล้วก็ให้ความ ใส่ใจเราจริงๆจนเราเป็นคนที่แบบเต็มจากข้างในแล้วพร้อมที่จะ สู้กับเรื่องต่างๆในชีวิตได้อย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นตัวมาตาก็เลยสามารถที่จะฮีลใจคนอื่นได้ด้วยอะไรแบบนี้
อ่าอ่า พี่เจมส์ค่ะเรื่องนี้เป็นคุณหมอ
ครับ ครับผมเรื่องนี้ก็รับบทเป็นหมอครับก็คือเป็นหมอปุริมครับเป็นหมอผ่าตัดหัวใจศัลยแพทย์หัวใจนะครับแต่ว่าก็ได้รับฉายาว่าเป็นหมอผ่าตัดหัวใจที่ไม่มีหัวใจจากแก๊งหมอเองครับซึ่งเป็นอ่าอยู่ในครอบครัวที่ ดูจะสมบูรณ์แบบมากๆในอุดมคตินะครับแต่ว่าจริงๆก็ยังมีความมีความขาดมีความอะไรในในเรื่องของหัวใจแต่ว่าได้มาเจอมาตาลดาครับผม
อ่ะของริวฝั่งมาฝั่งคู่ริว
พูดเร็วกับพี่ต้นเหรอ
ใช่
ยืนค้ากันพอดี
เรือเรือพายนะ
ครับก็ตัวไอฉัดจะเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์แต่ไม่ร้ายครับ ก็เขาจะมีปมตั้งแต่แบบเด็กๆเรื่องเรื่องเปรียบเทียบกับพี่เจมส์จี ทำให้โตมาจะมีการแบบว่าแย่งแย่ง แย่งคนรักเขาอะไรเงี้ยครับผมก็ รอติดตามครับก็ character ผมกับพี่แมนด้าคือจะจะจะยังไงนะพี่ต้องจำ
เอ้า
เขาเขินเขาเขิน
เล่นไปแล้วจริงนะเนี่ย
เอ้า
อย่า
ก็คือตัวในเรื่องของริว ริวนี่เขาจะโดนเลี้ยงมาให้แข่งกับปูริมตลอดเวลาค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็คือเวลาที่ปูริมมีความสนใจในในเรื่องอะไรหรือใครเงี้ยเขาจะเข้าไปแย่งมาอแมนด้าก็คือแต่ดันไปเจอกับอแมนด้าซึ่งเขาก็สู้กลับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะเป็นคู่ฟาด ค่ะ
พร้อมกับเปิดตัวนักแสดงน้องใหม่
ค่ะ
ต้น
คุณต้นค่ะเชิญค่ะคุณต้น
แค
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับเรื่องนี้เจมส์เขา cast ผมมา
โอ้โห
อ่ะเป็นไงคะความรู้สึกหน่อยจากเป็นจากเป็นดีเจมาเป็นนักแสดงเป็นไงบ้างคะ
ก็ เอ่อตื่นเต้นครับที่ได้มาเล่นในเรื่องนี้ครับ แล้วก็ได้มาเล่นกับเจมส์ด้วยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกครับ เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็เวลามาทำงานด้วยกันอ่ะมันมันคนละแบบกัน
สรุปว่ามันง่ายขึ้นหรือมันยาก
มันยากขึ้นครับเขาก็คอยช่วยผมตลอดช่วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมแบบ
เวลา
เล่นไม่ได้เออเวลาจำบท
ซ้ำเติมไม่ได้ช่วยเหลือ
ไม่
โอเคดีเลยครับ
คือก่อนหน้านี้ตอนที่มันมีภาพเบื้องหลังเป็นคุณหมอสองคนเหมือนคนก็แบบจิ้นเจมส์ต้นกัน
อาจจะใช่
ตอนนั้น
คู่จิ้นคู่จิ้นมาก่อนอยู่ดีๆก็มีคู่จิ้นใหม่ด้วยตอนนี้
คู่จริงอันนี้คู่จริง
ไว้แล้ว เธอเธอจะมีเคมีกับทุกคนไม่ได้
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ผมก็คิดอยู่ครับ
อ่ะถามฝั่งคุณหมอก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอครับ
ก็เอ่อฝั่งของเราก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นแก๊งที่จะโชว์ให้เห็นว่า คุณปูริมเนี่ยเขาเป็นคุณหมอที่ perfect มากๆ มีความสามารถมีครอบครัวที่ perfect แต่ว่า เขาขาดหัวใจจริงๆ และจะจะเป็นตัวสะท้อนได้ดีมากว่าเขาอะวันที่เขาได้เจอมาตาลดาแล้วความเป็นตัวตนของเขามันเปลี่ยนไปยังไง ใน part ของเราก็จะเป็นเรื่องราวของคุณหมอที่ไม่ค่อยเป็นหมอไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ จะเป็นส่วนของ conversation
ทำคนนั้นทำคนนั้นทำปูริมเลยว่าเขาเขาเพราะมันไม่เขาไม่พูด ก็จะมีทุกคนพูดแทนโดยเฉพาะทานหมอกกับอันที่เป็นเพื่อนสนิท
อ่ะมาฝั่งบ้านบ้านเต้ยมากค่ะเป็นเป็นตัวแทนก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้างฝั่งพี่โก้ค่ะ
ฮะ
ฝั่งบ้านของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ยังเมากันอยู่เลย
มีแต่ความสนุกเห็นไหมคะมีความสนุกสนานกันค่ะ ตลอดเวลา
ฝั่งบ้านเราจะมีความสนุกสนานยังไง
ตลอดเวลาค่ะ ตลอดเวลา แต่ว่าในความสนุกสนานนั้นน่ะเอ่อมันมีมันมี dialogue อันหลาย ๆ อันที่ที่สะท้อนให้เห็นว่ามันมันสร้างความสนุกสนานมันมาจากความรู้สึกที่อยากจะให้เด็กคนหนึ่งได้เติบโตด้วยความสุข เด็กคนหนึ่งได้เติบโตแล้วรับความสุขเนี้ยไปให้กับคนอื่นก็คือตัวมาตาลดา
ค่ะ
เป็นบ้านที่เลี้ยงมาด้วยแบบด้วยความรักล้วนๆถูกผิดไม่รู้รู้แต่รักผิดซะเยอะ
อารมณ์ ใช้ความรู้สึกนำ
เออ
บ้านนี้เขาจะใช้ความรู้สึกนำบ้านนี้ใช้ฐาน
ใช่
database นำ
เห็นว่าเป็นการกลับมาเล่นละครในรอบนานเหมือนกัน
เจ็ดปีเจ็ดปีก็ชอบตรงที่ว่าเอ่อตอนที่ส่งมาคือตัวของตัวของวีนัสเนี่ยเขาอยากจะเป็นแม่คนมากมีความสุขนะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันคือเป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกเราชอบที่จะอยู่กับเด็ก แล้วพอได้ได้ได้อยู่กับเต้ย มันก็ซึมซับเขาก็แบบว่าโน
มันเป็นอย่างนี้
เขาก็แบบว่าจะเป็นอย่างนี้กันตลอดเวลา
ใช่
คือพี่จ๋าอยากจะยกความแบบความเป็น แอล จี บี ที คิว ขึ้นมาไว้ในเรื่องนี้ด้วย
จริงๆ ไม่เรียกว่ายกดีกว่า เรียกว่าเล่าเขาตามวิถีชีวิตของคนที่มนุษย์ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้ค่อยเล่าเรื่องของเขาอย่างที่มาเป็นตัวละครหลักแต่รู้สึกว่าละครเรื่องเนี้ยเราจะได้เห็นภาพและได้เห็นเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่ที่คนกลุ่มหรือปัญหาที่ทาง แอล จี บี ที คิว พลัส เขาก็มีคนมองเข้ามายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถึงเวลาแล้วครับว่าจริง ๆ เราต้องบอกว่าประเทศไทยอ่ะเป็นหับของแบบทางนี้เลยอ่ะเรามีคนเข้ามาแต่ว่าในบางครั้งในในความที่เหมือนเราจะเข้าใจ เราก็ยังขาดความเข้าใจบางอย่าง เราก็มีความรู้สึกว่าละครต้องเริ่มทำหน้าที่ในการที่จะสื่อสิ่งเหล่านี้ออกไปบ้าง
ซึ่งก็ไม่ได้ตะวิตะบันกวยนะ
ไม่
เพราะว่าบางบางในในหลาย ๆ ซีนเนี่ยมันก็จะมีพวกเราเนี่ยที่มานั่งที่เราเถียงหรือเราเราเถียงกันเองว่าจริง ๆ แล้ว เอ๊ะไอ้สิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่เราทำมันอะไรอย่างเงี้ย
กับกับเด็กคนนี้ถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจะเล่าจากทั้งสองทางในทุกมุมอย่างเช่น มุมพ่อแม่เราก็จะไม่ได้เล่าว่าเด็กถูกเราก็ใช้อย่างเดียวเราก็จะเล่าในมุมของผู้ใหญ่ด้วยว่าอย่างตัวอาตู่กับพี่ชายเงี้ยค่ะ พ่อที่ดูจะโมโหที่ลูกเป็น แอล จี บี ที อ่ะเราก็ต้องฟังเหตุผลของทั้งสองทางเหมือนกันว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เห็นกันเริ่มตอนแรกวันที่หกนี้
ค่ะวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ มาตาลดาตอนแรกฝากด้วยนะคะ
อ่ะให้พระนางฝากหน่อยพระนางฝากหน่อย
พระนางฝากค่ะ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้มา ฮีลใจไปพร้อมๆกับมาตานะคะ ให้
ครับผม
พวกเราทุกคนได้มอบแบบสิ่งดีๆสำหรับตัวเต้ยเต้ยรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีคุณค่ากับสังคมมาก ๆเลยค่ะ ในเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสุขต่างๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูมามีความสุขง่ายๆกันค่ะ
ครับผม
เอาแค่นี้เหรอ
ฝากด้วยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ครับพอแล้ว
ร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะ
อ๋อครับ ผมร้องเพลงประกอบละครด้วยยังไงก็ <laughs> ฟังในละครก็ไปลองฟังต่อใน YouTube ได้นะครับ
ขนาดนี้
มาตลาดครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอถ่ายรูป
นะคะ
คน